นะคะก็อยู่กับรายการ MuChaCha กับออยนะคะรู้สึกตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าวันนี้นั่งอยู่กับข้างๆกับซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยพี่เบิร์ดนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่เบิร์ดค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับมูชาชา
รายการ MuChaCha นะคะ
MuChaCha
พี่เบิร์ดเคยดูไหมคะ MuChaCha
เคยสิครับ เคยสิครับ เคย
รายการนี้ผู้หญิงสวยทุกคนเลยเนาะที่เป็นพิธีกร
ถูก งามเลิศในปฏิทิน
และใครสวยที่สุดคะพี่เบิร์ดคะ
แม้จะเป็นใครได้ล่ะครับเฮ้ยเอาแล้ว
พี่เบิร์ดเป็นคนที่มีสายตาหลักแหลมมากคนนี้นี่ถ้าเกิดเจอพี่เบิร์ดทั้งทีเนี่ยนะคะจะไม่พูดถึงเรื่องแฟชั่นของพี่เบิร์ดไม่ได้เพราะว่ารายการของเราเนี่ยสาวๆเขาชอบอัปเดตแฟชั่น
ครับ ถูกต้องครับ
อย่างพี่เบิร์ดเนี่ยทุกอัลบั้มที่ออกมาเนี่ยว่าง่ายๆเลยทุกอัลบั้มทุกคนจะต้องแต่งตัวแบบพี่เบิร์ด
ครับ
อย่างอัลบั้มนี้นี่อาสาสนุกนี่มีการแต่งตัว
คราวนี้เนี่ยมันเรื่องสบายอะครับ คืออะไรก็ได้ที่มันสบายๆ เน้นสีที่มัน เป็น winter นิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แซมนู่นแซมนี่สมมติดำปั๊บก็มีส้มหน่อยอะไรเงี้ยครับเวลานั่งปั๊บนั่งกับสีชมพูอย่างเงี้ย
ค่ะ เอ้ยก็จะได้ดูสวยมากขึ้นนี่สาวๆหลายๆคนใน
เอ้ย
MuChaCha เขาอยากจะดูดีแน่นอนคือเขาอยากจะทราบเคล็ดลับจากพี่เบิร์ดว่าทำยังไงถึงให้ดูดีขนาดนี้แล้วก็ดูเด็กลงเด็กลงและเด็กลงเรื่อยๆ
คือก็เป็นคำถามที่พี่เบิร์ดได้ยินทุกวันเลยนะครับ แต่พี่เบิร์ดอยากจะบอกจริงๆว่า
ค่ะ
<coughs> มันเกี่ยวโทษครับมันเกี่ยวด้วยกันหลายอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
คือต้องไม่เครียดนะครับ เช่น รักษาความสะอาด ถ้าอยู่ที่หน้าเฉยๆ รักษาความสะอาดที่ดีที่สุด ไม่ว่าน้องจะมีครีมที่มาจากดาวดึงก็ตาม แต่ว่าก่อนที่น้องจะทาเข้าไปเนี่ยมันถูกผิวน้องจริงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
น้องๆทำความสะอาดที่ดีที่สุด น้องแต่งหน้าทุกวัน แต่น้องล้างหน้าทุกวันเหมือนก่อนแต่งหรือเปล่า เรื่องผิวเสร็จแล้วเรื่องเอาอะไรใส่เข้าไปในปาก
ค่ะ
เราคิดว่าวันนี้เราอยากกินข้าวขาหมูเราอยากจะกิน
อืม
ทุเรียนอ่ะเป็นมันก็ต้องอยากใช่ไหมครับ
ค่ะ
กินมันเช้าเลยน้อง
อ๋อกินมื้อเช้าแทน
ตื่นมาตอนตื่นมาเช้าไปเลยไอ้ตรงไอติมโปะเค้กโปะไปเลยเช้าเลย แล้วจากวันนั้นเรา plan เลยว่า สมมุติว่าเช้าเรากินเยอะขนาดเนี้ย ในเนี้ย มันจะมีข้าวเหนียวทุเรียนมันจะมีอะไรมันทั้งหลายที่อยากกินแล้วให้มันเป็นพีระมิดหัว
ค่ะ อ๋อให้มันน้อยๆลงน้อยลงน้อยลง
คว่ำลงมาให้มันนอนพอถึงตอนปลายปั๊บตอนเช้าเอ้ยตอนกลางคืนปั๊บเราจะเหลือแค่น้ำมะพร้าวแก้วเดียว ถ้าบอกไปแล้วไม่ใช้เนี่ยน่าดูช่วงเนี้ยพี่เบิร์ดจะวางตารางสอนชีวิตว่าพี่เบิร์ดมาซ้อมเต้นที่นี่เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่บ้านเองเนี่ยก็เพลาลง
ค่ะ
ช่วงเช้าเราก็เล่นพวก weight พวกอะไรอย่างเงี้ยครับพอตอนล่างเราก็ เอาเหงื่อออกตอนเย็นผม
และเทคนิคในการที่ทำให้แบบว่าเป็นคนอารมณ์ดี
พี่ตื่นมาปั๊บพี่ก็ค่อยดูกระจกว่า
ค่ะ
ค่อยๆค่อยกระจกอย่างเงี้ยและมันมีประตูพี่ค่อย
ต้องค่อยๆอย่างนี้ค่ะ อ๋อโอเค
วันนี้มันจะเด็กกว่าวันวะ
เอ้
เอ้ยเจอปั๊บเฮ้ยวันนี้หล่อโชคดีนะ
ย เอ้ย
มันต้องเล่นตั้งแต่เช้าเลย
น่ารัก อ่ะ
Very much
เป็นคนน่ารักจริงพี่เบิร์ด
นี่ไงเห็นไหมพี่เบิร์ดบอกแล้วนะแนะนำเทคนิคการดูแลรูปร่างดูแลสุขภาพมาฝากเป็นพีระมิดแนวคว่ำ
อะไรนะที่เขาบอกว่าเฮ้ยจะกิน อ๋อเลิศอ่ะ
ก็คือว่าคือเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็
กินอะไรที่เยอะที่สุดตอนเช้า
ในช่วงเช้าแล้วค่อยๆลดลงมาจนถึงมื้อสุดท้ายอาจจะกินแค่น้ำมะพร้าวแก้วเดียวแต่เราที่ใช้ชีวิตอยู่คือสามเหลี่ยมแนวนี้ <laughs> ตอนเช้าไม่กินอะไร
คือ เนาะ
กลางวันเริ่มข้าวขาหมู
ตอนดึกกินหนักสุดเงี้ย
บุฟเฟ่อย่างนี้อะไรกันไป
โหน่ากลัวนะ
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่นะไม่ได้เดี๋ยวพี่เบิร์ดไม่รักนะจนนี้ต้องมาเปลี่ยนใช้ชีวิตตามที่พี่เบิร์ดบอกเห็นไหมแน่นอนตื่นเช้ามาแอบมองกระจกแอบมองตัวเองให้ดูดีหรือยัง
เออ เออบอกว่าต้องทำนะเออ
นะก็เป็นเทคนิคที่พี่เบิร์ดนำมาฝากกันจริงๆมีอีกเยอะเลยรู้ป่ะวันนั้นนี่นั่งคุยกันเยอะมากแต่ว่าแหมวันนี้เป็นวันวางแผนทั้งทีวางแผนอัลบั้มอาสาสนุกทั้งทีเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พี่เบิร์ดนี่แบบพี่เบิร์ดเขาก็มีแบบความสนุกสนานมาฝากเกี่ยวกับอัลบั้มนี้ด้วย
ค่ะ เออ โอ้ยชอบชอบรอบนี้
อยากรู้ไปดูกันต่อเลยค่ะ วางแผนหรือเปล่าคะถ้าสังเกตดูที่ส่วนใหญ่อัลบั้มของพี่เบิร์ดจะออกค่อนข้างแบบปลายปีซะส่วนใหญ่ทำไมถึงวางแผนประมาณ
พี่เบิร์ดว่าพร้อมมากกว่า
ค่ะ
ถ้าพร้อมนะครับคือที่ผ่านมาบางทีก็ออกในช่วง สิงหาก็มีแต่ช่วงนี้พี่เบิร์ดว่าความพร้อมมากกว่าด้วยว่าน้ำเพิ่งลดไป
ค่ะ
<laughs> อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับคนพร้อมที่จะมีความสุขแล้ว
บอกว่าอาสาสนุกนี่จริงๆมันไม่ใช่แค่ความสนุกที่พี่เบิร์ดจะมีให้แต่ว่าให้แฟนๆของพี่เบิร์ดทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมได้ตอนนั้นมีอาสาร้องกันแล้วเดี๋ยวก็จะมีอาสาเต้น
ใช่ครับ ครับ อาสาเต้นด้วยก็คือมาจากเนี่ยแหละครับที่ส่งคลิปกันมาทั้งหลายเว็บอาสาสนุกนะครับเราก็จะคัดเลือกกันมาใส่ใน
ค่ะ ค่ะ
MV จาก MV ปั๊บเนี่ยเราก็จะใส่บนเวทีเลย อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้าง เพลงนี้ตอนนี้มันกลายเป็นเทรนด์เป็นแฟชั่นไปแล้วใครไม่รู้จักเหมือนกับตกแฟชั่นไปแล้วพี่ดีใจพี่ดีใจมากๆเลย
ค่ะ
บ้านเบิร์ดนะครับไฟเสียครับไฟดับวุบ
ค่ะ
ช่างไฟมา
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ปีนเข้าไปอยู่
ข้างบน
ข้างบนเสาไฟครับกำลังแก้หม้อไฟอยู่
ค่ะ ค่ะ
พี่เบิร์ดก็เดินไปทักพี่ครับเหนื่อยไหมครับเขาบอกเฮ้ยอยู่คนเดียวอยู่หม้อไฟแบบโอ้มันชื่นใจชื่นใจจริงๆครับ
จริง และคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดล่ะคะถ้าเกิดว่าแบบสาวๆ MuChaCha อยากจะไปมีส่วนร่วม
MuChaCha ขัดผิวไว้เลยขัดผิวให้สวย MuChaCha แต่งมัสคาร่าให้คม
ค่ะ
เติมปากสีชมพูนิดๆแล้วไปเจอกับพี่เบิร์ดหน้าเวทีแล้วจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี่มีวางแผนหรือยังคะว่า
มีแล้วครับคือทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมหมดแล้วเดี๋ยวการฝึกฝนนั้นในช่วงนี้การซ้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะคำว่าสวยค่ะผู้หญิงที่สวยในความคิดของพี่เบิร์ดเนี่ยต้องสวยยังไง
คือผู้หญิงคนไหนที่มีความคิดที่บวกๆคือแบบว่าไม่หนัก ไม่ heavy ครับไม่หนักไม่คิดแต่เรื่องที่หนักๆถึงแม้จะคิดถึงเรื่องของความรักก็ไม่หนักรักแบบเบาๆทำตัวเป็นนุ่นนะครับไม่ทำตัวเป็นหินคือในทุกๆเรื่องที่แบบคิดแบบเบาๆคิดถึงเขาก็คิดที่เบาๆตัวเราจะได้มีค่า
ค่ะ
เราไปคิดหนักๆเขาเรากลายเป็นตัวถ่วงใช่ไหมครับให้เรามันเบาๆดีกว่า
ให้พี่เบิร์ดค่ะอวยพรปีใหม่แล้วกันนะคะกับแฟนๆ MuChaCha ทุกคนเลยค่ะ
MuChaCha ครับก็เป็นรายการของผู้หญิงผู้หญิงนะครับ ก็ขอให้ ทุกๆคนปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้มีผิวพรรณที่สวยมีจิตใจที่สวยนะครับแล้วขอให้โชคดีขอให้ได้เห็นไม่มองสิ่งที่สวยงามแล้วก็สิ่งที่สวยงามนั้นกลับมาหา MuChaCha ทุกคนเลยนะครับขอให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องครับ Happy New Year ครับ
ท้ายสุดเลยนะคะสิ่งที่จะต้องทำทุกครั้งถ้าได้เจอซูเปอร์สตาร์ของออยทีขอกอดทีนึงได้ไหมคะพี่อุ้ย
ดีใจจังเลย ไม่ต้องอิจฉานะคะเป็นกันค่ะ
ไม่ต้องคัดนะคะไม่ต้องคัด ขอบคุณพี่เบิร์ดมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นไหมก่อนไม่ปล่อยเลยค่ะนี่
คุณคิดว่าคุณมีคนเดียวเหรอคะ
ยังไงไงไง
แป๊บนึงนะ ให้แบบเบาๆว่ะ
ก่อนเหมือนกัน
เออกับกันเอาซูมสิส้ม
แต่ของฉั นก่อนนานกว่าพี่เบิร์ดก่อนไม่ปล่อยด้วย
ของบอยก่อนแล้วมีคนถ่ายเต็มเลยอ่ะ
ของฉันก็เต็มเนี่ยคนดูเต็มเลยอ่ะ เราจะบัฟกันทำไมเราจะบัฟกันทำไมนี่
ของฉันอยู่ในลิฟต์แกมมี่
ทุกปีทุกคนเข้ามาถ่ายในลิฟต์ใช่ไหม เดี๋ยวทีมงานก็มาถ่ายที่ตรงเนี้ยไม่เป็นไรทุกคนวันนี้พี่เบิร์ดวางแผงอัลบั้มไปแล้วก็ไปเอาอัลบั้มพี่เบิร์ดมาก่อนได้อะไรได้และที่สำคัญเห็นไหมพี่เบิร์ดบอกว่าสาวๆMuChaChaอยากมีส่วนร่วมกับคอนเสิร์ตง่ายมากไปขัดผิวให้รอให้พร้อมแต่งมาสคาร่าปัดมาสคาร่าให้พร้อมทาปากสีชมพูนิดๆนะพี่เบิร์ดบอกสีชมพูนิดๆทาให้พร้อมทุกอย่างแล้วเตรียมไปความสนุกกันได้สำหรับปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์
อ่ะ ใช่ ค่ะ ทามาสคาร่า นี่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  อุ้ยแต่ละ
ต้องย้ำอีกนิดนึงแล้วกันพี่เบิร์ด
ย้ำอีกแล้ว
วันนี้วางแผนแล้วพี่เบิร์ด
สำหรับพี่เบิร์ดนะคะยังไงก็ไปซื้อกันได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้นี่แถวยาวมากๆพลอยไม่รู้ว่าผ่านมาชั่วโมงหนึ่งนะคะเราบอกกันไปต้นชั่วโมงว่าเฮ้ยแถวยาวสุดๆตอนนี้พลอยเชื่อว่าคงยาวยิ่งกว่าอีกนะคะ
อาสาสนุก จริ
รีบๆไปซื้อแล้วกันนะคะต้องขอบคุณมากเลยสำหรับรายการวันนี้นะคะเสื้อผ้าสวยๆจาก
ง
ASI Forever ที่ Central World ค่ะ
ใช่แล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะออยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอย่าเพิ่งเบื่อออยวันนี้อยู่กันทุกวันกันไปเลยทีเดียวอาทิตย์นี้นะคะอ่ะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes.